ข้อ 26 การสะกดคำในข้อใดไม่ถูกต้องตามคำอ่าน ข้อ 1 ทิฏฐิ เท่ากับ ทิฐิ ข้อ 2 บริภาษเท่ากับบริพาท ข้อ 3 ปรัมปรา เท่ากับปรัมปรา ข้อ 4 ปรักสินเท่ากับปักสิน เขาถามถูกไหมว่า การสะกดคำเนี่ยข้อใดไม่ถูกต้องกับการอ่านตะกี้ที่พี่อ่านโจทย์เนี่ยพี่อ่านตามคำข้างหน้านะ แต่ว่าอ่านจริงๆแล้วเป็นไงเรามาดูกันเลย ข้อนี้ น้องก็ต้องดูว่าการเขียนข้อไหนเขียนผิดถูกไหม เริ่มจากคำว่าทิฏฐิก่อน ถามว่าทิฏฐิเขียนอย่างนี้ถูก เขียนอย่างนี้ถูกไหมถูก ถูกปะ ต้องอ่านว่าทิฏฐิ แต่เขียนมันจะมีแค่ทิฏฐิแค่นี้ แล้วมาดูข้อ 2 บริภาษ บริภาษก็ต้องเขียนเป็นพอสำเภาแล้วก็สบฤษีข้อนี้ก็ถูกต้องอีกเหมือนกัน ส่วนข้อ 3 ปารัมปารา ข้อนี้ไม่ได้อ่านว่าปรัมปราถูกไหมฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องเขียนแยกกันเป็นปรัมปรา ข้อนี้ก็ถูกต้องอีก ส่วนข้อ 4 ปากสินที่แปลว่านกเนี่ยเขาไม่ได้เขียนอย่างนี้ถูกปะพี่ถามว่าปากสินเขียนยังไง น้องหลายคนรู้ ปากสินเขียนอย่างนี้ ปากเขียนถูกแล้ว แต่คำว่าสินสต้องเป็นสบฤษีสระอิแล้วก็นอหนูนั่นเอง ฉะนั้นข้อที่เขียนผิดไม่ตรงกับคำอ่านก็คือข้อ 4 เพราะปากสินที่ถูกต้องจะต้องเขียนตัวสะกดเป็นนอหนูนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ผิดก็คือข้อ 4 ค่ะ